เข้าป่าหาหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ เบิ่งดูล่ะ นี่ มานับเบิ่งหน่อไม้ค่ะ สอง เบิ่งดูล่ะค่ะ บ่ได้อยู่หลายมื้อไหมค่ะ มันขึ้นบักสูงเลย สาม สี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ห้า โอ้ย เสียดายเนาะค่ะเนาะ หลายหน่อเด้ค่ะ ที่ว่าบ่เห็น นี่กำลังเกิดใหม่อยู่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เบิ่งดูล่ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยาวหมดค่ะ <laughs> อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นู่นค่ะ นู่น กอนี่ก็หลายไหมค่ะ ช่วงนี้ฝนตก กำลังดีค่ะ กำลังขึ้นบักหลายหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเฮาสิสับเลยค่ะ มาชมก่อนมื้อนี้ นี่ค่ะ โอ้ย เป็นหน่ออีก เป็นกอบักใหญ่เลยค่ะ พุ้นค่ะ พุ้นค่ะ หน่อหนึ่งค่ะ มาสับเลยค่ะเพื่อนๆ สับเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เบิ่งดูล่ะค่ะ ยาวหมดไหมค่ะ เหลือบ่หลาย เหลือบ่หลายหน่อปานใดค่ะ เบิ่งดูค่ะ ยาวหมด นี่ก็ยาว นี่ก็ยาวค่ะ ว่าสิมาเอาให้ทันก็บ่ทันดอกค่ะเพื่อนๆ เอ้ย ยาวเป็นสิบๆ หน่อ <laughs> เบิ่งดูล่ะค่ะ เบิ่ง โอ้ เสียดายเนาะค่ะเนาะ เอาหน่อนี้ก่อนค่ะ มันเบียดเขาแฮง หักเอาเลยค่ะนี่ เบิ่งดูล่ะค่ะ เบียดกันแฮงไหมค่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ โอ้ย นี่ค่ะ ได้สองหน่อ ยาวๆ เลยค่ะ บ่ให้มันขึ้นหลาย หน่อนี่ก็บ่ได้ดอกค่ะ ยาวโพด ไปกอต่อไปค่ะ โอ้ โอ้ ยังเหลืออยู่ค่ะ นั่นๆๆ นั่นน้อยๆ อยู่ค่ะ ยังเหลืออยู่ คันบ่ซั้นก็บ่ทันเด้ค่ะ เอาก่อน <laughs> คันบ่ซั้นบ่ทันเด้ค่ะ สับวนไปค่ะเพื่อนๆ เบิ่งดูค่ะ ยาวๆ ก็เอาเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย นี่ ได้สองหน่อค่ะ ไปอีกค่ะเพื่อนๆ เอ้ย นี่ยังเหลืออีกอยู่เด้ค่ะพุ่น หน่อน้อยๆ ได้กินเกือบทุกมื้อแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เบิ่งหน่อนี่มันยาว สองหน่อนี่มันยาว ปล่อยมันไปเนาะค่ะ <laughs> เอ้ย เบิ่งดูล่ะค่ะ ยาวหมด <laughs> มื้อนี้เอาอีกสองหน่อค่ะ พอแล้วมื้อนี้ค่ะ นี่ได้มาสองหน่อ ก็ได้แกงย้อนอยู่เด้ค่ะ แกงมื้อเว้นมื้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ได้แกงมื้อเว้นมื้อค่ะ ไป มื้อนี้ก็ได้แกงคือเก่าค่ะ นี่คือผลงานหน่อไม้ของเรานะคะ แกงใส่เห็ดอร่อยๆ ค่ะ